บอกว่าทำลูกใหญ่ด้วย
ใช่อันนี้ลูก90 ก้าน
ลูก 90โอ้โหโซ่โคตรโหด <laughs> ตกใจหมด แล้วก็โช้คแบบนี้พี่โอลินนี่มันมูลค่ากี่บาทเนี่ย
อันนี้เบ็ดเสร็จชุดหน้านี้อันนี้นี่แกสั่งเองเกือบหมดนี้เกือบ50,000 40,000 กว่าบาท
กราบสวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับดันโลล้านนาเราอยู่ที่ร้าน ARM SHOP นะครับที่เดิมแต่ตัวนี้ก็คือเป็นโปรเจกต์ใหญ่ของทางร้านเลยนะฮะว่าทำมานะครับงบ 400,000 เลยครับแต่งไปค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะฮะนะเดี๋ยวไปเจอกับพี่อาร์มเลยครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผม
เดี๋ยวครับ นะเจอเจ้าของร้านครับน่าจะเหนื่อยแล้วครับนั่งถ่ายหลายคลิปแล้ว
<laughs> ได้ครับ
<laughs> เป็นไงบ้างพี่ไหวนะ
ไว้ครับ
ไหวนะครับตัวนี้ตัวไหนพี่ที่แบบ
นี่ดู
แต่งโหด
คันนี้ครับคันนี้
โอ้ตัวนี้เลยนะฮะ
ใช่ครับ
มาดูโอ้โหเอาเรื่องเลยฮะก็ จะเป็นเขาเรียกว่าแต่งใน step ไหนสไตล์ไหนพี่
จะซิ่งจ๋าก็ไม่ซิ่งจ๋าแกก็ยังแนวผู้ใหญ่อยู่อะไรเงี้ยครับผมแนวผู้ใหญ่อยู่ ใช่ครับ
ก็เอาเรื่องกันทรงค่อนข้างที่จะดุมากนะฮะนะ
ใช่ครับ
จริงๆรายละเอียดคันนี้เยอะพอสมควรแล้วก็ กระจกนี้พี่นี่ของดีเลย
อันนี้เป็นของดิซูมาอันนี้เป็นของบิ๊กไบค์นะเขามาใส่ครับผมอันนี้จำได้ที่ไปซื้อสั่งให้แกก็10,000
นะฮะ
กว่าบาท
10,000 กว่าบาท
10,000 กว่าบาท
นะฮะกระจก10,000
ถ้าเป็นอันนี้ใช่ไม่เคยเห็นแกเปิดงี้เลยนะแกมันจะบิดขึ้นอย่างเงี้ยได้ครับเนี่ยนี่ยังไม่เอาออกเลย
กว่าบาท เปิดได้ไหมนี่ อ๋อนี่โฟกมาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ <laughs> มือกล้องดูจอ โอเค เห็นไหมบังคับยากไหม
เนี่ยยังไม่ได้แกะเลย
นี่ไง กระจกยังไม่ได้แกะนะครับ ประมาณนี้นะฮะโอ้โหไม่ได้ใช้เลยฮะ
<laughs>
คือใส่เอา เขาเรียกว่าเอา aero เลยพี่นี่
ใช่ใช่ครับแอโร่
aerodynamic เลยนะฮะโอเคคันนี้ก็ จุดเด่นหลักๆเนี่ยผมไม่เห็นตรง
โชคแน่
โช้คหน้าพี่
ใช่ใช่ครับ
โช้คนี่คือยังไงครับพี่
ก็เป็นอันนี้เป็น Öhlins ตัดแกนแล้วก็อันนี้จะมันไม่ใช่เป็นตัว FGR จริงมันจะเป็นงานหล่อครับแต่งหล่อแบบ เนียนมากครับผม
อ่าฮะ
เนียนว่ามี sub tank อะไรเงี้ยครับผม
อ๋อนี่ฮะ
แล้วปั๊มอันนี้เป็น Brembo ไอ Stylema
โอ้โห
ครับผม
โอ้โชค
แกซื้อมาเป็นคู่นะ
ฮะ
เป็นคู่ใส่หน้าอันหนึ่งแล้วหลังอันหนึ่ง
โอ้
ใช่
แล้วก็โช้คแบบนี้พี่โอลินนี่มันมูลค่ากี่บาทเนี่ย
อันนี้เบ็ดเสร็จชุดหน้านี้อันนี้นี่แกสั่งเองเกือบหมดนี้เกือบ50,000 40,000 กว่าบาท
โอ้โห
ใช่ครับ
เอาโหดไอตัวนี้คือกระปุกอะไรมันเหมือนแก๊ปเหรอพี่
จริงๆอ่ะถ้าเป็นของจริงก็คือมันต้องเป็นแก๊สแต่นี่ไม่ใช่นี่คือเขาหล่อมาเองหล่อแบบหลอกแก๊สหลอกเนี่ยครับ
อ๋อ อ๋อแล้วก็ตัวนี้
เป็นโบสติมาเป็นของบิ๊กไบค์
ราคาเท่าไหร่พี่
สไตล์เลยมั้ยโอ้คู่ประมาณ30,000 กว่า
โอ้โหเอาเรื่อง
30,000 นิด
แต่งแบบนี้ขี่บ้างไหมพี่
แกโอ้ไม่ค่อยได้ขี่เลยนะแต่ก็ให้เรามา
<laughs>
warm มาอะไรเงี้ย
ฮะ
step ก็เป็นไล่ข้าง open อยู่นะคันนี้นะแต่ก็ไม่ได้ว่าแบบเน้นแรงไม่ค่อยได้ไล่คือแกขี่ไม่ได้เร็วแต่แกชอบ
แล้วล้อนี่เป็นของฟอร์ดเหรือพี่
ล้อฟอร์ดครับล้อฟอร์ด MK ของ MK
MK อันนี้คือเท่าไหร่
ใช่
3-4 หมื่นมีแน่นอน
ตอนนั้น 42,000อะแต่ตอนนี้ราคามันลงเลยนี่30,000กว่า
โอ้โห 42,000 คือมันเป็นที่สุดของล้อเลยไหมพี่
มีล้อยี่สัวโอเวอร์ล้อโอเวอร์ครับ
โอเวอร์ แต่ก็เป็นงานเป็นฟอร์ดเหมือนกันเลยเว้ย
เป็นฟอร์ดเหมือนกันครับ
คือเป็นล้อที่ปั๊มในมาเขาเรียกว่าปั๊ม ไม่มีรอยต่อไม่มีอะไรเนาะ
ใช่ใช่ไม่มีรอยต่อ
ประมาณนี้ส่วนคาร์บอนพี่ก็เป็น
เฟียสเนี่ย
เฟียส นี่
อันนี้แกไปโดนมาเนี่ยนี่เกี่ยวกับประตูบ้าน
อ๋อ
คาร์บอนทั้งคันเราสั่งตอนนั้นเกือบแสนอ่ะ80,000 กว่าบาท
80,000 กว่าบาททั้งคัน
มีทั้งคันนี่ยังเอาเนี่ย
เอาหมด
ใช่ครับ
ไม่เหลือให้ชิ้นดำได้อยู่เลยนะฮะ
ใช่ ใช่
<laughs> เป็นสีหมดโอ้
แล้วตอนแรก แกยังฮาเลยบอกว่าให้เอายูบ็อกด้วยแล้วเราไม่ได้ทำ
อ๋อ สุดเลยนี่กันตกหมดเลยแล้วก็นี่พี่ทำไมสวยมากเลยเนี่ยชอบเลยเนี่ยงานอะไรพี่เนี่ย
นี่ GTR งาน GTR ปกติ
เป็นงานของที่ไหนพี่
งานบ้านเราเนี่ยนะครับเป็นงาน GTR อะไรแต่งชุดแต่ง
อ๋อบ้านเรา
GTR เยอะอยู่
อันนี้ก็สุดเหมือนกันนี่ดูข้างชุดข้างคืออะไรพี่เนี่ย
อันนี้แกไปทำเองนะอันนี้มันเป็นของดูคาติคัดแห้ง นั่นแหละเอามาดัดแปลงใส่ชุดนี้แกไปทำมาก็ประมาณ 20,000 อันนี้แกเอามาให้เราเองเอาให้เราใส่ให้
20,000 มีกองก็ใส่หมดว้าวชกหลังครับโชว์ว่า
ใช่ตัวโชว่าตัวนี้ครับผมนี้30,000 กว่าเกือบ 40,000
แบบ40,000
ใช่ใช่ครับ
ใช้แล้วมันดียังไงพี่ใช้ได้จริงไหม
เจ้าถามมาไม่ค่อยได้ใช้แบบว่าเต็มที่อย่างละมันยังจะติดโอลินอย่างนี้มากกว่ามันก็แต่มันก็ดีอยู่ครับ
แต่ทรงมันสวยมาก
สวยย้อนยุคนะย้อนยุคนะ
เนี่ยได้มาก มือหนึ่งเลยนะพี่
ใช่ครับ
โอ้โห
แล้วคันนี้พิเศษก็คือเป็นท่อ Akrapovic แท้
ท่อ Akrapovic แท้
แต่แท้ต้องขึ้นสนิม <laughs> จะวาวๆหน่อยวาวๆสีน้ำตาลน้ำตาลหน่อยเนี่ยแท้
อ๋อแท้ต้องขึ้นสนิมเลยพี่ ทำไมแท้ต้องขึ้นสนิม
ไม่รู้เหมือนกันนะมันเหลืองๆเนี่ยอย่างนี้จะเช็ดออกไปหน่อยละ
<laughs> อ๋อน่าจะเป็นวัสดุของเขาเนาะ
ใช่
โอ้โหดูโชว์ฝั่งนี้ ดูชุดล่างครับ
เนี่ยปั๊มไลเลม่าที่บอก
โอ้อันนี้เหมือนกันข้างหน้าข้างหลังเลย
ใช่ใช่ใช่แกซื้อมาคู่หนึ่ง
อ๋อคู่หนึ่งแล้วมีสายปลดด้วย
ใช่ครับ
อย่างสายที่พวกพี่ใช้ของอะไรพี่
สายส่วนมากจะเป็น HYB ครับผมสายเอิญ
HYB
แต่หัว HYB
เครื่องพี่ข้างในทำอะไรบ้าง
เป็นไล่ข้างโอเพนครับผมก็
ใต้เบาะมีอะไรไหมพี่
ได้บอกไม่น่าจะมีคันนี้ไม่มีอะไร
เห็นข้างในไหมอ๋อไม่เห็น
ไม่เห็นเลยครับ
ข้างใน
ใช่
เครื่องเป็นไล่ข้างโอเพนอะไรบ้างพี่
ใช่ มีลิ้นหัวฉีดแคมชามเฟืองท้ายอย่างเงี้ยครับผม ประมาณเนี้ย
ลูกเท่าไหร่พี่ไม่มีนะ
ลูกเดิมลูกเดิมครับผม
เดิมๆเลย เดี๋ยวขอฟังเสียงคันนี้หน่อยพี่
ได้เลย นี่ดูที่สตาร์ท
โอ้ อันนี้มันสตาร์ทแบบบิ๊กไบค์เลยใช่ไหมพี่รถแข่งไหม
ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่
โอ้โหเอาเรื่องแล้วอยู่ใกล้ท่อเลยตอนนี้
ได้
โอ้โหนี่นุ่มๆนุ่มๆ
เงียบอยู่ นุ่มๆ
นะฮะนุ่มๆเลยครับ เบิ้ลสักหน่อยพี่
เปิด ติดมือเหมือนกันนะ
โอ้โห โอเคพี่จ้าบพี่ก็ประมาณนี้พี่คันนี้หมดไปเท่าไหร่นะพี่
เกือบรวมรถก็ประมาณ400,000
ปิดได้แล้ว 400,000
ใช่ครับรวมรถ
อันนี้ไม่ทำเครื่อง
เครื่องก็เบื้องต้นไม่ได้ว่าไหนใช่ใช่
เบื้องต้นแต่ถ้าทำนี่จะไปไกลอีก
ไปไกลอ่ะ
แล้วก็มาดูรถเจ้าของร้านพี่
<laughs> ครับผม
<laughs> ไฮไลท์รถเจ้าของร้าน บอกว่าทำลูกใหญ่ด้วย
ใช่อันนี้ลูก90 ก้าน
ลูก 90ปกติลูกเดิมเท่าไหร่พี่
77
77
ใช่ครับ
อันนี้ล่อไป90ทำไมพี่ถึงทำ90พี่
<laughs> ตอนนั้นก็แบบอยากลองลูกโตดูคือเราตอนมี XMAX เราก็ลองผิดลองถูกอะไรกันมาเยอะไงครับ
อือฮึ
แต่เนี่ยก็ สั่งพี่เอฟเหม่งแล้วมาประกอบเนี่ยครับผมเรามาประกอบใช่แต่ท่อนล่างเราส่งให้เขา
อืม
clearance เลยนะเพราะมันเป็นก้านอิตาลีละ การ
อ๋ออันนี้ก็ขี่ชีวิตประจำวันเลยพี่หรือว่าไง
อิตาลีกัน ใช้ถามว่าใช้ได้ใช้ได้แต่มันก็ขี่ยากๆหน่อย
ขี่ยากหน่อย
ใช่ครับ
โอ้โห
เพราะเฟืองมันใหญ่ออกตัวต้องเร่งเยอะหน่อยอะไรเงี้ย
อ๋อ
ครับ
นี่แล้วชุดบนนี่ก็คืออิตาลีหมดเลย
เป็น อิตาลีแต่เป็นตัว Corsa อิตาลี Corsa
อ๋อ
จะพัฒนาจากตัวอิตาลี RCS นี่ทำไอ้นี่ก็ Corsa เหมือนกันนะครับจะพัฒนาจากตัว
อ๋อ ตรงนู้น มันแพงไหมพี่แบบนี้
มันจะแพงกว่านิดนึงครับประมาณราคาประมาณแพงกว่าประมาณ
พอแพงกว่า
3,000 แพงกว่า
แล้วดูมันจะเงากว่าไหม
ใช่ครับแล้วเล็กกว่าก้านมันเล็กกว่า
อ๋อก้านเล็ก
ใช่
จับดีเลยตัวนี้
จับดีครับจับดี
พอมือฮะ
ใช่
แล้วก้านมันคือมันไม่มีเหลี่ยม
ใช่มันไม่มีเหลี่ยมนะครับ
มันไม่มีเหลี่ยม ตรงนี้ อันนี้ปลอกแฮนด์ต้องมีครับเดโทน่า
ฮะ
ข้างหน้าก็แต่งสไตล์ซิ่งนะครับทั่วไปเลยนะครับชุดล้อหน้าพี่
หน้าล้อหน้านี่เป็นล้อฟอร์ดเหมือนกันแต่เป็นของ GP ครับผม ล้อฟอร์ด GP Racing
GT เท่าไหร่พี่ล้อนี่
อันนี้ซื้อตอนนั้นอยู่ 33,000 แต่ตอนนี้เหลือ 29,000 ละถูกลงถูก
29,000แล้ว ราคายังเอาเรื่องอยู่พี่
ใช่ครับ
ไอ้ล้อตัวเนี้ยไอเนี้ยผมก็จะเพื่อนก็จะซื้อ Forza เหมือนกันพี่ตอนนี้ว่าจะมาเล่น
ใช่
ล้อตัวนี้สีนี้มีไหม
สีไม่มีแล้วอันนี้มัน MK นี่หายากมากเลยนะสีเนี่ยครับ
อ๋อ หายาก
มันไม่ใช่ว่าสีนะมันเป็นสีทองอ่อนธรรมดาใช่จะอ่อนกว่า
ทองอ่อนมันคล้ายๆพวก ส
มาเชสี แล้วมาเชส
เหมือน DID เมื่อก่อนไหม
ใช่ใช่ครับ
ขอบ DID พวกรถแว้นน่ะ แต่ตัวนี้แบบผมชอบนะทองอ่อนเนี่ย
ใช่ใช่ครับ
สวยมาก
เจ้าของรถเดินมาตกใจเลยตอนนั้นจอดข้างกันรถพี่ล้อซีดเหรอ
<laughs> จริงๆนี่ล้อซิ่งคนเล่นกันเยอะเลย
ไม่ใช่
นะฮะแล้วก็มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับคันนี้พี่
มีปั๊มแบมโบ้ปั๊มหน้าก็4
นี่
pot จานซันสตาร์ทั่วไปนะครับผม นั่นน่ะคาร์บอนหลัง
คาร์บอน
สิ่งใช่ครับก็ไม่เยอะของเฟียส
ของอะไรครับพี่ นี่ตัวแทนจำหน่าย
ใช่ครับ
คือข้อดีคือมีปัญหารับเคลมนะครับนะ
รับเคมาแล้วมันเงาเงาจริงอันนี้2 ปีแล้วนะเนี่ยครับ
2 ปี
ใช่ไม่เด้ง
2 ปียังเงาอยู่เลยฮะ
ใช่
อันนี้นี่เข็นออกมาข้างนอกได้พี่เดี๋ยวอยากดูแบบเต็มๆหน่อยเพราะว่ารถข้างในร้านค่อนข้างที่จะแน่น
ได้ได้
มาข้างนอก ผมอยากดูแบบลูก90สตาร์ทแบบลั่นๆหน่อยพี่ ลั่นไหมฮะ
ได้เลย นิดนึงครับผม
นิดนึงแน่ รถคนทำรถแรงจะบอกว่ารถไม่แรงฮะ
เจอ
<laughs> นะนี่
ในใต้บอกลิ้น50ละ
เอ้า
ลิ้นใหญ่
พี่ขาดอะไรรู้ไหม
อะไรอะ
ขาดถุงก๋วยเตี๋ยว
<laughs> เดี๋ยวมันดูดเข้าไปอะ เดี๋ยวมันดูดเข้าไป
นี่ ตัวกินถุงก๋วยเตี๋ยวนะครับนี่ โอ้โห ลิ้น 50ใช้ของอะไรพี่
ใช่ มันเขาว่ามันจะเป็นของไอ้ CRF ตัวใหม่ 450 ที่ขายครับที่มีที่ขายครับไม่ใช่
อ๋อ
450F นะที่เป็น 450 ที่ตัวขาย
ที่ขายเป็นตัวทะเบียน
ใช่ใช่ตัวทะเบียนนั่นนะครับ
ตัวนั้นอยู่ที่หลักแสนสามสามสี่แพงเหมือนกัน
สองแพงแพงอยู่ครับ
สีใน400,000มั้ง
ใช่ครับ
ถ้าตัวนี้มันจะเบิกจากเอาง่ายๆจะเบิกจาก Honda ได้เลยไอตัวแข่งหาเบิกยาก
ใช่ใช่ครับ
ผมไม่ถามตัวแข่งที่ลำปางนะพอดีสจเขาทักมาที่ผมจะเอาตัวแข่งพี่
อ่า ค่ะ
20,000 กว่า
แพงแพงมาก
โอ้โหอันนี้ก็เหมือนกันพี่มันก็
เออ
ใกล้กันในราคา
ใช่น่าจะนะ
แต่ตัวนี้จะหาง่ายเบิกที่ศูนย์ได้
ใช่เหมือนกัน
แล้วที่นี่คืออะไรพี่ปิดเขาเรียกอุด
ปิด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 กันตกเฉยๆครับผมปิดกันตกน็อตหายด้วย <laughs> หลุดอันนี้หลุด
แล้วก็ ข้างหลังก็จะเป็นของโอลิน
ใช่ Öhlins ครับ
โชค
แต่นี่ท่อเป็นของ GP ครับผม GP Racing
GP นี่คือ มันแบรนด์
แบรนด์ของคนไทยแบรนด์คนไทยนี่แหละครับผม
อ๋อคนไทย
ใช่เฮีย
อ๋อ ก็เป็นงานไทเทแล้วคอก็ GP เหมือนกัน
คอไทยใช่ครับแต่นี่ขยายกว่าเดิมนิดนึงเนี่ยครับผมเป็นคอใหญ่
ขยาย โอ้ ลูก90ชักเท่าไหร่นะพี่
อันนี้ไม่มีชักครับแต่เป็นก้าน
ไม่มีชัก 90
MIX ละก้าน ก้าน MIX ก้านอิตาลีก้านอิตาลีครับ
อ๋อแต่ไดเดิมไหวเลยพี่
โมละอันนี้โมมานิดนึงใช่ครับผม
อ๋อโมมาแล้ว อ๋อนี่ก็แอ
ไดโม
มก็ทำหมดนะครับนะง่ายๆน้ำมันอะไรพี่
E85 E8
แล้วกล่องนี่ทำไหม
กล่องไม่ได้ทำให้ remap แต่ว่าจะใส่อยู่นะเพราะว่าอยากรู้ค่า
รีแมป
AF อะไรอย่างเงี้ยให้มันแจ้งอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่ากลัว
อ๋อ
มันบางมันหนาเราก็ไม่รู้ไงอยากได้อยู่เพราะว่าจะใส่อยู่
โอเคพี่ฟังเสียงหน่อยพี่
ได้ครับ
ลูก90เบิ้ลนะครับ โอ้โหโซ่โคตรโหด <laughs> ตกใจหมด โอ้โหลั่น โอเคพี่ ลั่นยังลั่น โอ้ตกใจหมดไอเดินเบาไม่เท่าไหร่แต่กำลังอัดตอนที่เราเบิ้ลเนี่ยมันออกมาเป็นก้อนๆเลยฮะ
ใช่ มันเป็นเสื้อหล่อแล้วอันนี้ครับเป็นเสื้อหล่อ
ฮะ เสื้อหล่อซะด้วย
ใช่
โอ้ไม่เห็นเลยครับข้างใน
เสื้อหล่อ
เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมพยายามจะเปิดไฟฉายเดี๋ยวนะนี่มีอยู่พี่เดี๋ยวลอง
เดี๋ยวใช้ให้ดู
นี่
เสื้อหล่อ
เสื้อหล่อไม่ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ครับนะเดี๋ยวรู้พอครับเป็นเสื้อหล่อนะครับนะ โอเคพี่งบคันนี้
จำไปทำไปเรื่อยๆอ่ะทำไปเรื่อยๆ
<laughs> พี่ตีไปกี่บาท
เครื่อง ประมาณ60,000นะประมาณนะครับเครื่องนะแต่ก็ทำไปเรื่อยๆโช้ค
เครื่อง 60,000
20,000กว่าไม่แน่ใจอ่ะประมาณ
ภายนอกอีกเท่าไหร่พี่ตีไป
สักแสนนะประมาณนี้ใช่ประมาณ
สักแสนนะครับ ข้าวกลมๆก็200,000
ใช่ใช่
จุกๆจิกๆเราไม่รู้นะครับนะ
โช้คมัน 20,000กว่าล้อตอนนั้น30,000 50,000แล้วเนาะท่อ20,000กว่า ปั๊มเปิมเอาแสนนิดๆนะเลยไปนิดๆหน่อยใช่ใช่
แสนนิดๆโอเค ประมาณนี้นะครับนะถ่าย Forza นะครับ เป็นจุดขายของทางร้านเลยนะฮะนะก็มีทั้งสองคันนะครับคันนั้นจะจอดไว้ที่ร้านเลยไม่กลับบ้านเลย
ใช่ ใช่
จอดไว้ที่นี่เลยนะครับเป็นรถโชว์ครับคือโชว์ว่าแบบว่าเป็นแนวทางให้ลูกค้าดูว่าอยากได้ทรงนี้ไหมอะไรยังไง
ใช่
ช่วงโหลดอะไรเท่าไหร่อะไรประมาณนี้พี่เนาะ แล้วก็โชว์ชุดคาร์บอนด้วยที่พี่แกเป็นตัวแทนนะครับนะแล้วคันนี้ก็
ขายของได้เพราะคันนี้เลยนะคาร์บอนเฟียสนี่ลูกค้าเริ่มมาเขามาเห็นเขา สั่งอันนี้เพิ่มมาตรงนี้มันขาดว่ะ ดูมาดูคันนี้เป็นตัวอย่างอ่ะเอาก็ได้อะไรเงี้ยครับ
เพราะว่าเวลาถอดกับใส่เราไม่รู้ว่า มันจะเป็นยังไงนะครับนะอันนี้ได้เห็นแบบว่ามันติดรถแล้วแม่ง
เห็นนะครับไอ้ตรงนี้ไหมเห็นไอ้ตรงนี้นะถ้าเป็นคาร์บอนนะหรือทั้งคันนะ
มันเด่น
เนี่ยจริงๆรื้อหมดเลยอะ
โอ้
รื้อทั้งคันเลย
เอาเรื่องเลยนะฮะโอเคครับใครที่สนใจที่จะ ทำรถนะครับก็ จริงๆเชียงใหม่เข้ามาแป๊บเดียว20นาทีถึงนะครับลำพูนก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับร้านนะครับนะอยู่ ระหว่างเชื่อมต่อนะเขตเชียงใหม่
เขตชายแดนเชียงใหม่ลำพูน
ลำพูน ชื่ออะไรตรงนี้
ตรงนี้ก็ตำบลอุโมงค์ครับผมตำบลอุโมงค์ใช่
อ๋ออุโมงค์ ที่เขาไปถ่ายรูปรถไฟกันเหรอพี่
ใช่ใช่
อ๋อตรงแถวนี้
ไม่ใช่รถไฟนะขุนตาล
ไม่ใช่ ไกล คุณตาลอ๋อ
ใช่อันนี้ตรงนี้
อุโมงค์คนละอุโมงค์โอเค
โอเค
โอเคครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะฝากเฟซไว้นะครับใครที่อยากติดต่อมีเพจร้านเลยไหมพี่
มีครับอาร์มช็อปเลสซิ่งเลยครับผม
เอาเดี๋ยว ครับก็ตามนี้นะครับใครอยากสอบถามอะไรก็อะไร ทั้งหมดมีนะครับหรือว่าอยากเอารถเข้ามาซ่อมนะครับใครที่เล่นสาย350พวกนี้นะครับเชียงใหม่ค่อนข้างที่จะน้อย นะครับก็มาติดต่อพี่อาร์มได้นะครับนะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปต่อรถเล็กกันฮะคลิปหน้า
เล็กกัน ครับผม
โอเคครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับเดี๋ยวครับ